สบายดีท่านผู้ชมมาเด้อมื้อนี้มากินลองกองนำกันเนาะ ซื้อมาหลายมื้อแล้ว จนมันดำเนาะ ลองกอง 1 กิโล ห้าสิบบาท มันดำนี่มันบ่ได้เสียเนาะ มันดำซื่อๆ มันแกะยากท่านผู้ชม แกะคันแกะบ่ดีก็เล็บดำซ้ำ เคยกินบ่เวลาเฮาหยิกมันหั้นเนาะ ไว้ตอนไหน มากินอ่างตอนดึกเนาะท่านผู้ชม เอาคุณยานอนแล้วก็เฮาออกมากินข้าวกินข้าวแล้วเลยเนาะ หวาน ได้ยินเสียงโทรทัศน์บ่ ไฟก็วิบวับวิบวับอยู่ ลูกนี้บ่เอาไว้โซ่ กินทางหลัง ทางหน้าบ่กินเนาะท่านผู้ชม โซ่กล่อง มันติดกาบเลยได้แหน นี่ลูกนี่แกะได้งาม อ่ะ ลูกนี้แกะบ่ได้ซ้ำ แหนเอา มันติดเปลือก ปานนั้นก็ว่าอ้วนอ้วน ปากมับเอา มับเอา ตุ่มเอ้ย ตุ่มเอ้ย กินตอนเช้าก็บ่กินได้มากินตอนค่ำนี่ ตอนเช้ามันบ่ได้อารมณ์ แดดร้อนแรง กินข้าวเหือแตกเหือแตน พอบ้านเพิ่นไปเร็ว ซกเร็วซื้อเอาโลด นี่ เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็น เอาใส่ตู้เย็นไว้ ข้างล่างมันหมดแล้วมันสิหล่มลงทางนั้น เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชมเนาะพ้อกันมื้ออื่น หรือว่าคลิปหน้าเนาะท่านผู้ชมเนาะ จั่งใดก็ อย่าลืม มากินมาลองกองนำกันเด้อเนาะท่านผู้ชม แท้จริงนะเราบ่ได้ได้ได้อยากเว้าแนวนี้ดอกเนาะเพราะว่ามันเว้าบ่ออกเราก็เลยว่า กินลองกองนำกันเนาะท่านผู้ชมเนาะไปแล้วพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายสบายดี